ผมบุญชัย ลิ่มอติบูลย์นะครับ ก็ผมทำธุรกิจที่ประเทศจีนมาประมาณ สิบห้า ปีนะครับ ช่วง สี่ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้มีโอกาสนำสินค้าไทยไปจำหน่ายที่ประเทศจีนนะครับ ก็เลยได้สัมผัสกับโลกของอีคอมเมิร์ซที่เมืองจีนครับผม Moomall คืออะไรนะครับ Moomall คืออีคอมเมิร์ซที่เราเรียกว่า social e-commerce นะครับ social e-commerce เนี่ยเป็นการรวมอีคอมเมิร์ซเข้ากับโซเชียลมีเดียนะครับ แล้วก็ร่วมกับการทำตลาดแบบ Network Marketing นะครับ ซึ่งเป็นที่โด่งดังมาก แล้วก็ได้รับความนิยมมากที่เมืองจีนนะครับ ผมก็เลยนำรูปแบบ Social E-commerce เนี่ยมาก่อตั้งที่ประเทศไทย ซึ่งในชื่อแพลตฟอร์มว่า Moomall นะครับ Moomall ของเราผู้บริโภคนะครับสามารถเข้ามาซื้อจับจ่ายสินค้าได้ใน e-commerce เหมือนกับแพลตฟอร์ม e-commerce อื่นๆนะครับ แต่ว่าผู้บริโภคเนี่ยสามารถสร้างรายได้โดยการสมัครเข้ามาเป็น pacer แล้วก็แชร์สินค้าที่อยู่ในแพลตฟอร์มนะครับ แล้วเขาก็จะได้รายได้เสริมเข้ามาจากการแชร์สินค้า